ความรักนะเว้ย บางทีมันก็เรื่องตลกนะเว้ยสอง คนโบราณบางคนก็บอกว่าเขาเหมือนเหล้า กินเข้าไปรสชาติมันก็ขมแต่ความขมเนี่ย แม่งเสือกอยู่นาน แต่กับคนบางคนนะเว้ย แม่งบอกความรักเหมือนนม หวาน หอมมีประโยชน์ แต่ของมีประโยชน์นะมึง บางทีแม่งก็บูดเร็ว ร้านนุ่นพระอาทิตย์ยินดีต้อนรับอพาร์ตเมนต์คุณป้า
เธอต้องการจะมีความรัก จะได้รู้จักว่าเธอจะเศร้าไปทำไม เบื่อเหลือเกินกับการทำใจ กลัวอะไรเธอจึงปิดตัวเอง มองอะไรก็ไม่มีใคร มองกันไปก็ไม่มีใครก็เชื่อเธอ เธอทำตามและทำตามทาง ถ้าเธอปล่อยวางเธอสบายใจเอง กลัวทำไมกับการลวงหลอก ถ้ากลัวกันไปก็ไม่มีทางออก ระเบิดสมองด้วยความคับแค้นใจ ระเบิดสมองแล้วก็ลืมมันไป เธอหากเธอหวังให้ฉันนั้นช่วยเธอ เธอคงเพ้อละเมอไปเอง ไม่มีเวลากับเรื่องที่ไร้สาระ ไม่มีเวลาแม้แต่เรื่องของตัวเอง เรื่องความรักมันก็เรื่องส่วนตัว โปรดอย่ามัวกับความทุกข์ของเธอเอง เขาไม่รักมันก็สิทธิ์ของเขา ถ้าเธอรักเขาก็คงต้องปลงเอาเองอ่ะ กลัวทำไมกับการลวงหลอก
บอกแล้วใช่ไหมมึงก็เตือนเองไม่ใช่เหรอ ฮะ
ถ้ากลัวกันไปคงไม่มีทางออก ระเบิดสมองด้วยความคับแค้นใจ ระเบิดสมองแล้วก็ลืมมันไป หน่อคิดยังไงกับก้าวอ่ะ
ความรักอะนะ มันไม่มีใครตอบได้หรอก ฉันก็ตอบไม่ได้ เขาก็ตอบไม่ได้
ถ้าไอ้ก้าวมันรู้อ่ะมันก็ไม่อยากให้เกิด ถ้ามึงรู้ก่อน มึงก็ไม่อยากให้เกิด มันเป็นอุบัติเหตุไว้สอง
มึงคิดยังไงกับหนอวะ
มึงจะบ้าเหรอวะ
แล้วถ้ากูจะให้มึงอยู่ห่างๆหนออะ
กูทำไม่ได้วะ กลัวทำไมกับการลวงหลอก จะกลัวกันไปคงไม่มีทางออก ระเบิดสมองด้วยความคับแค้นใจ ระเบิดสมองแล้วก็ลืมมันไป
ความรักอ่ะไม่มีวันหมดอายุนะเว้ย ถ้ามันจะหมดอายุอ่ะ ก็เพราะมึงอ่ะหมดรักมันแล้วเว้ย